คคีคนชอบหนีคนชอบมีคน Writing. คนชอบหนีนนคนชอบหนีทั้งเด็กทั้งผู้ใชายตะโกนหา Spencer. สันหาต่างนี้กัดมาดิกัดกัดมาดิกัดมาดิคนชอบหนีไม่เข้าใจท่านสมาชิกสรรหาต่างนี้โหยโผลมาทั้งวันไม่เข้าใจดีเด่นตรนหาเป็นอะไรกันเฮ้ยไม่เป็นกันเลย ผู้ใจทั้งชมรมอยากจะดูแตงหนีอยากจะดูแตงหนีทั้งวันวันทั้งวันดูแตงหนีไม่เข้าใจทุกท่านเป็นยังไงมันพ้าใหญยทั้งอื่นเลยหนีโบมาทั้งวันไม่เป็นทั้งหนีเด็กๆไม่เป็นกันเลยหนีเด็กหนีผู้ใจเด็กหนีใหญ่ผู้ใจไม่เป็นเด็กธรรมหนีใจจริงเลยดูทั้งวันชอบดูแตงหนีหนีคือลืมหนีใหญมบ๊ม 你蹦蹦，你不介意。